สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่มีเวลาเกิดแล้วผูกดวงออกมาแล้วคุณจะเป็นคนราศีอะไรก็แล้วแต่ ผูกออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีกรกฎหนึ่งคุณเป็นชาวราศีกรกฎจริงหรือเปล่าสองคุณเป็นชาวลัคนาสถิตราศีกรกฎจริงหรือเปล่าข้อสามพื้นดวงชะตาของบุคคลคือดาวที่เราแบกมาจากอดีตชาติโดยมันปรากฏในวันเดือนปีและเวลาเกิดของเราเป็นอย่างไรในพื้นดวงชะตาของคุณ สี่ มีเบื้องลึกเบื้องหลังในการอ่านดวงอ่านดาวอีกหลายๆทอดนะคะ วันที่สิบห้า พฤศจิกายนเวลา สิบสี่จุดหนึ่งห้า น บ่ายสอง สิบห้า นาทีดาวอังคาร ยกเข้าบ้านตนเองในรอบปีค่ะ ในรอบปี แล้วมันส่งผลอย่างไรหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์ ด้านบวกก็คืออาจจะมีอำนาจวาสนามีบุญบารมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้านร้ายก็ระวังอย่าใช้อารมณ์ตัวเองวู่วามนะคะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาและอุปสรรคได้ คนเกิดวันจันทร์สุขภาพความเป็นอยู่วิถีชีวิตก็จะเจริญมั่งคั่งขึ้น ด้านร้ายคำทำนายด้านร้ายซึ่งไม่รู้ว่าในพื้นดวงของคุณจะเป็นอย่างไรระวังเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคถ้าเป็นปัญหาปัญหาใหญ่ค่ะคนเกิดวันอังคารตัวคุณเองนั่นแหละจะก่อเกิดไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมลบ คนเกิดวันพุธกลางวันอาการหนักมากที่สุดในบรรดาคนเกิดแปดวันขอให้ใช้ชีวิตระมัดระวังด้วยความรอบคอบ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งหรือแม้แต่คนที่เข้ามาปะทะเราเขาอาจจะเป็นยักษ์เป็นมารสิ่งที่จะหลบเลี่ยงได้ก็คืออย่าตามเกมของเขา คนเกิดวันพฤหัสบดีงาน ภารกิจหน้าที่จะรู้สึกคึกคักคึกคืนมากยิ่งขึ้นคนเกิดวันศุกร์โชคดีด้วยเพราะว่ามันคือการเงิน นะคะมันคือการเงิน เงิน เงินคืองานเงินคือสิ่งที่บันดาลสุขในโลกใบนี้สำหรับคนที่มีมากอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องเงินแต่ประชาชน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ต้องการเงินรวมถึงดิฉันด้วยก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะก็อยู่กับพื้นดวงแล้วล่ะ ว่าจะได้มากจะได้น้อยคนเกิดวันเสาร์การเจริญเติบโต นะคะบารมีชื่อเสียงอำนาจบางสิ่งบางอย่างจะปรากฏคนเกิดวันพุธราหู ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนำมาซึ่งความมั่นคง แล้วดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระวิภูมิทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าดาวอังคารเป็นห้ามันคือ ทฤษฎีคำว่าพินทุบาท พินทุบาททางโหราศาสตร์มีสองพินทุบาทค่ะ พินทุบาทแบบแตกกับพินทุบาทแบบช้ำ ช้ำก็คือต้องมีเรื่องมีราวนะคะ ต้องมีเรื่องมีราว ต้องมีปัญหาและอุปสรรคให้ได้รับความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเจ็บใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าคุณเป็นชาวราศีกรกฎจริงหรือเปล่า คุณเป็นลัคนาราศีกรกฎจริงหรือเปล่า พื้นดวงชะตาส่วนบุคคล มันมีผลต่อคำทำนายในภาพรวม ในเมื่อดาวอังคารซึ่งเข้าตำแหน่งเด่นแต่กลับเป็นจุดช้ำของชาวราศีกรกฎหนึ่ง เป็นทักษะอะไรของคนแต่ละวันซึ่งอธิบายไว้เบื้องต้นก็ขอให้ระมัดระวังในสิ่งนั้น นะคะ หรือดาวเรือนภพที่ห้าถ้าเป็นเรื่องของสถานการณ์ก็คือการกินเล่นเที่ยวการเดินทาง การกินการเล่นการเที่ยวการเดินทาง การทำโครงการโครงงานต่างๆ การทำกิจกรรมต่างๆ อย่าลืมไปสัมพันธ์กับคำทำนายว่าคุณเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร วันอาทิตย์วันราหูวันอะไรก็แล้วแต่ มันจะไปเชื่อมสัมพันธ์กับตรงนั้นนะคะ จะกินจะเล่นจะเที่ยวจะทำโครงการต่างๆ ก็ขอให้ระมัดระวัง ถึงแม้ว่าจะโดดเด่นเราจะคึกคัก ดาวอังคารเป็นดาวที่แสดงถึงพลัง กายบางสิ่งบางอย่าง โอ้จะคึกคักมากเลย การเดินทางขับรถขับเรือก็ต้องระวัง คุณจะรู้สึกว่าทำไมมันคึกคักคึกคืนมันรู้สึก ปลอดโปร่ง ถ้าพื้นดวงคุณเสีย ถ้าพื้นดวงคุณเสีย มันจะเป็นตัวจุดนำไปสู่ความไม่น่ารัก ความไม่ดี หรืออาจจะดวงซวย แต่สำหรับใครที่ดวงดี พื้นดวงดีนะคะ ดาววงจรพื้นดวงในค่อนข้างจะส่งเสริม ดังนั้นการเงินการลงทุนการกินเล่นเที่ยวก็จะประสบผลสำเร็จ นะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จ แต่ ถ้าเรือนภพที่ห้ามันหมายถึงลูกหลานบุตรบริวารของเรา ลูกหลานของเราบุตรบริวารของเราก็จะได้ ถ้าสมมติมีลูกน้อง เป็นลูกน้องที่สมมติเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว เราก็จะได้ลูกน้องที่คึกคักคึกคืนขยันหมั่นเพียร แต่ดาวอังคารคุณสมบัติของเขาคืออย่าพูดมาก นะคะ ถ้าพูดมากนิดนี่ผิดหูหน่อยนึงนี่อาจจะสะบัดตูดแล้วก็ไปเลยก็ได้ ดังนั้นใครที่มีลูกน้องลูกจ้างที่ดาวอังคารเข้าตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พูดให้เพราะเข้าไว้ วิธีแก้กรรม หลายท่านถามว่าทำไมบอกแต่เรื่องซวยๆไม่บอกวิธีแก้มั้ง <laughs> บอกวิธีแก้แล้วนะ คือหนึ่งดาวอังคารเนี่ยค่ะ คุณสมบัติดาวอังคารคือดาวนักรบนักเลง สิ่งที่คนอังคารดาวอังคารต้องการคือการพูดเพราะ การพูดชี้นำแบบมีเหตุมีผล ห้ามเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นถ้ามีลูกน้องลูกจ้าง หรือแม้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชา ที่ดาวอังคารมันเข้าไปเนี้ยค่ะ ถ้าใครอยากจะหลอกใช้ลูกน้องสมมุติขอใช้คำว่าหลอกใช้เลย ขอให้พูดเพราะพูดดีไว้ก่อนนะคะ หรือ ใครที่ อยากจะสดชื่น ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน อาจจะเป็นแฟนนะคะ แต่ยังไม่ได้ผูกทะเบียนสมรส เราเรียกว่าเรือนภพที่ห้าได้ทั้งสิ้น นะคะ ก็จะมีโอกาสพากันไปกินเล่นเที่ยวสนุกสนานคึกคักคึกคืน หรือแม้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วอยากจะมีลูกมีเต้าภายใน สี่สิบห้า วันนี้ ภายใน สี่สิบห้า วันนี้ ถือเป็นเกณฑ์ที่จะสามารถปั๊มลูกได้เลย ขออวยชัยให้ติดนะคะสำหรับใครที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎรอการมีลูกมีเต้าอยู่ ขอให้ปั๊มปั๊มได้เลย หรือไม่ก็คนที่เป็นย่าเป็นปู่เป็นตาเป็นยายอยากจะได้หลาน ภายใน สี่สิบห้า วันนี้ค่ะ อาจจะมีเกณฑ์สำหรับคนที่โชคดีก็คือคงจะมีลูกมีหลานคลอดออกมาให้ได้เชยชมกัน นะคะ แต่ ดาวอังคารนะคะ เข้าสู่เรือนภพที่ห้าก็เป็นจุดช้ำบางสิ่งบางอย่างละ มันยังไปจรชนกับดาวต่างๆอีกมากมาย ซึ่งมันเป็นปัญหาว่าดาวอังคารไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นพอดาวอังคารไม่บริสุทธิ์ ทักษะของคนเกิดแต่ละวันตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันพุธราหูที่ที่ฉันกล่าวมา ก็ขอให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการที่ดาวอังคารชนดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องของความวุ่นวายอยู่แล้ว แล้วมาจรชนดาวพุธ ซึ่งเป็นเรื่องกิจกรรมการติดต่อการเจรจาการค้าการขายและดาวที่เป็นเรือนการเงินของคุณด้วย มันก็จะอีอีรุงตุงนางอยู่พอสมควร อีรุงตุงนางไม่พอมันก็ยังมาจรชนดาวราหูกับดาวเกตอีก ดังนั้น ตั้งสติให้มาก สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ การกินการเล่นการเที่ยวการผูกสัมพันธ์ กับการที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ระวังลูกหลานบุตรบริวารของเราด้วย นะคะ แต่ถ้ามองด้านดีล่ะ ก็ด้านดีก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณไงว่าคุณอยู่ด้านดีหรือด้านไม่ดี นะคะ ก็อย่างน้อยอย่างน้อยถึงแม้ว่าดาวอังคารจะเข้าบ้านตนเอง แต่มันก็ยังเป็นจุดช้ำจุดเสียสำหรับคุณอยู่ ขอให้ทุกอย่าง เป็นผลคำทำนายในด้านบวกนะคะ